ตอนนี้เราอยู่หน้างานแล้วนะครับผมนะอยู่หน้างานแล้วกับ Avatar นะครับผมตอนนี้เราก็ จะลองดูซิว่าหลังจากที่เราเปลี่ยนเมมแล้วเปลี่ยน volume มาแล้วนะครับ แล้วเอามาเล่นเลยนะครับ ว่าเดี๋ยววันนี้มันจะเป็นยังไงนะ ก็อยู่หน้างานด้วยนะครับนี่หน้าตลาดเลย <laughs> เดี๋ยวมาลองดูครับ ตอนนี้นะครับเล่นไปแล้วหนึ่งเบรกนะครับหนึ่งเบรก มีความรู้สึกว่าจากที่เรา เปลี่ยนเมมไปแล้วนะครับ อันนี้ไม่เกี่ยวกับ volume นะ เปลี่ยนเมมไปแล้วนะครับ โดยที่ผมใช้เมมของ Samsung Evo นะครับ speed เป็นอ่านเขียนเป็น100/100นะครับ มีความรู้สึกว่า เสียงต่อเนื่อง smooth ดี แล้วก็ เสียงมันเขาเรียกว่าอะไรมันจะละเอียดมากขึ้นนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่า speed ในการอ่านเขียนเนี่ยมันสามารถส่งถ่ายข้อมูลได้เร็วขึ้นนะครับผมนะ เพราะนั้น มีความรู้สึกว่าเสียงมันละเอียดขึ้น ต่อเนื่องขึ้นนะครับ มันสมจริงอ่ะพูดง่ายๆว่าสมจริงมากขึ้นนะครับผมนะอันนี้นะ ผมคิดว่าน่าจะมีส่วนมากเลยนะ เรื่องของ memory นะครับ เพราะว่าของเดิมมันไม่รู้ speed เท่าไหร่นะครับ แต่เป็น32 gig ที่ติดตัวมานะครับ พอเปลี่ยนตัวใหม่ไปรู้สึกเลยว่า เห็นผลเลยว่ามันแตกต่างจริง ๆนะครับ แล้วก็ อาการที่มัน lag ๆค้างๆอะไรยังไม่เจอ อันนี้ยังไม่เจอนะครับ ส่วน volume เนี่ย เปลี่ยนแล้ว ก็ใช้งานได้ดีนะครับ เป็นปกติเลยนะครับ สองตัวนี้ผมไม่ได้เปลี่ยนนะ เพราะว่ามันไม่ได้มีความจำเป็นอะไรมากนะครับ นะฮะก็ใช้ตัวนี้เป็นหลักนะครับ เป็น master นะครับ line out ทางด้านหลังนะครับ เพราะนั้นก็ ใครที่มีความสนใจก็ลองทำดูนะครับ อันนี้ ไม่ได้คิดไปเองนะ แต่รู้สึกได้เลยว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงจริงๆนะครับ กับ Avatar PD708 ครับผม ไปลองทำกันดูครับผม